สวัสดีครับวันนี้ลุงเดี่ยวกับป้าพัดจะไปเที่ยวที่เขาเขียวนะครับ เป็นสลเขาเขียวของกองทัพอากาศนะครับ แต่ว่ามีที่พักนะครับ
ทริปของเราวันนี้จะชื่อว่าทัวร์ Honda Dream กินไม่หรู ไปดูหมีกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องแวะรับประทานอาหารเช้ากันก่อน ร้านที่จะแนะนำก็คือแกงใต้นครศรีนะคะ อยู่เส้นเข้าเขาใหญ่เลยค่ะ อยู่ขวามือ เขาก็จะมีผักสดๆให้ฟรี มีน้ำพริกให้ฟรี รสชาตินี้คือนครแท้ๆเลยนะคะ พัดสั่งแกงหมูลูกเหลียงกับหมูทอดค่ะ ส่วนพี่เดี่ยวสั่งชูชีปลา แล้วก็แกงหมูลูกเหลียงเหมือนกัน เมนูเด็ดของครอบครัวเลยค่ะ เราจะขึ้นเขาเขียวเราต้องเข้าทางเขาใหญ่นะคะ นี่ก็ซื้อบัตรเข้ามา ค่าเข้าชมคนละ 40 บาทค่ะ ส่วนมอเตอร์ไซค์ 30 บาท รวมเป็น 110 บาทค่ะ เจอน้องลิงมาเวลคัมเลย ดูหันตูดให้ด้วย ระหว่างทางขึ้นเขาเขียว เราสามารถแวะเที่ยวได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมนกเงือกค่ะ แวะหลายครั้งแล้วก็เลยถ่ายรูปมานิดเดียวก็พอ กวาง เดี๋ยวพี่ถ่ายขับช้าๆนะ มีกวางมาต้อนรับด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายใกล้ๆเลย เขาบอกระวังสัตว์ข้ามถนนด้วยตรงนี้ กวางใกล้ๆเลย สวัสดีจ้า
เฮ้ยคอเป็นไรเนี่ย
กวาง พี่อย่าใกล้มันเกินดิ
สวัสดีจ้ะทำไร สวัสดี ฮะ
สวัสดี เอาพี่เอามือ
เดี๋ยวเขาทำให้
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะเออ เฮ้ยมันเป็นไรเนี่ยคอมันหนักปิดดิ อันนี้มันเก้งไม่ใช่กวางเก้ง
ระวังมันชนนะ บ๊ายบาย แล้วเราก็ผ่านอ่างเก็บน้ำสายสอน วัยรุ่นเขาจะมาชอบถ่ายรูปชิคๆกันค่ะ แต่เราไม่ใช่วัยรุ่นแล้วเราก็เลยถ่ายรูปแป๊บเดียวก็พอ
การชิงเผา Early Burning โครงการชิงเผาเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงและให้หญ้าระบัดเป็นแหล่งอาหารสัตว์ป่า
ก็จะเห็นเขาเผาเป็นระยะระยะเลยค่ะ มันก็จะไม่ได้เป็นทุ่งหญ้าสีเขียวขจีนะคะช่วงนี้
นะครับที่เห็นนะครับคือเสาสถานีรายงานสล.เขาเขียวนะครับอยู่ข้างบนครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้ค่ะ นี่ เราก็จะไปไหว้เจ้าปู่เขาเขียวก่อนนะคะ เพื่อให้ช่วยคุ้มครองเราเพราะวันนี้เราจะมา เที่ยวแล้วก็พักที่บนเขาเขียวด้วยค่ะ ให้พี่เดี่ยวลงไปไหว้ก่อน ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ ก่อนขึ้นเขาเขียวเรามาแวะไปเดินป่าแล้วก็ไปถ่ายรูปที่ผาเดียวดายกันก่อนค่ะ ต้นไม้ ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะ ก็เดินมาเรื่อยๆ อันนี้เดินตามพี่เดี่ยวไป มันตีนตุ๊กแก อยู่ตรงนี้ ใช่ใช่ อะไรนะชายงาม
ครับผมตอนนี้ก็เราจะมาถึงผาเดียวดายแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิวสวยขนาดไหนครับ
แล้วก็หลีกหนีความวุ่นวายมาที่ธรรมชาติ สวยงามนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนป่าพรุ
ป่าพุนี่เป็นป่าแบบไหนครับ
ก็มันก็จะใหญ่กว่าป่าดอกไม้ไฟนิดนึงค่ะ
ป้าพัดเล่นมุกไปเล่นเสาธงชาติ
<laughs>
หลุดแล้วครับ ป่าพุ ป่าพุก็คือ ป่าที่เขา เวลาปีใหม่ครับเขาจะมาจุดพลุกันที่นี่เขาเรียกว่าป่าพลุ
แปว อันนี้คือต้นทะโลนะคะ นึกว่าพะโล้ ต่อจากความเดียวดายที่ผาเดียวดาย เราก็มาตรอมใจกันที่ผาตรอมใจต่อนะคะ ชื่อแต่ละที่นี่เศร้าสร้อยมากเลย แต่มาแล้วไม่เศร้าสร้อยนะคะ ทุกครั้งที่ขึ้นมาจะมากินข้าวไข่เจียวกับเครื่องดื่มตรงนี้ค่ะ ชอบมาก
ไม่ได้คุยกับเธอมาตั้งนาน ด้วยระยะทางเราไกลแสนไกล ฉันได้แต่คิดไป เธอนั้นเป็นอย่างไร คิดถึงจากใจ ชีวิตมันไม่มีใจหรือเปล่า
จมูกด้วย
ส่วนตัวของฉันยังคงคิดถึงเธออยู่ดังเดิม กังวลเรื่องเธอในบางครั้งยังรักและยังห่วงใย
ไหน ไข่ลุงเดี่ยว ไข่เจียวลุงเดี่ยว
รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน
เดี๋ยวลองชิมดูว่ากรอบไหมค่ะ
ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม วันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะฉันได้ทำให้เธอเสียใจ ถ้าได้ย้อนกลับไปอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป อันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัว
แวะมาดูบ้านพักกันก่อนเลยค่ะ มี2หลังนะคะ ราคาไม่แพงค่ะที่นี่ ระเบียงนะคะของบ้านชัยพฤกษ์ นี่วิว นี่
บรรยากาศดีมาก นี่ครับคือบรรยากาศนะครับ วิวดี มีเวที มี ห้องส่วนตัว
โอ้อันนี้เห็นวิวหมดเลยเนาะ
นี่เห็นวิวด้วย
เดี๋ยวจะมาถ่ายวิว มีผีเสื้อด้วยนะคะ
จากต้นตาลนะ
นี่ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วค่ะ มาถ่ายรูปเล่นกัน ตรงนี้จะเป็นวิวที่สโมสรนะคะ จะมีอาหารขายค่ะ เราก็สามารถสั่งอาหารมากินแล้วก็ดูวิวไปตรงนี้ได้ด้วยกัน พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วค่ะ เมนูวันนี้ก็มีปลาส้ม แกงส้มปลาแปะซะนะคะ แล้วก็มีปลาทอดกระเทียมพริกไทย ที่พัดชอบที่สุดก็คือข้าวผัดค่ะ
ในที่สุดครับเราก็เจอหมีแล้วครับ จริงๆแล้วมี3ตัวนะครับ พอดีมันหนีไป2ตัวเลยเหลือตัวเดียว ตัวนี้รู้สึกจะ หน้าด้านนิดนึงครับ กินไม่ยอมหยุดเลย
มันมาสามตัวนะจริงๆใช่
ให้เราถ่ายได้ นี่นะครับจุดไฮไลท์ ของเขาเขียวต้องมาดูหมีนะครับ
จะมั่วอะไรกูยังไม่มั่ว
มา3ตัว
มันกลับไปแล้วไอ้ยะ ใจเมีย
งับหรอก
กำลังปล่อย
ไม่มึงดูแล้วลักษณะ
โอ้ไม่สนใจใครเลย กินอย่างเดียวคนตัวอื่นเข้าไปหมดแล้วกูจะกินก่อนแหละขอกินก่อนแหละมันแล้วมันกินอะไรนะสนใจข้าว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มันจะเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆนะ บรรยากาศก็คล้ายกับภาคเหนือเลยนะคะ อย่างกับอยู่บนดอย เวลาไปเที่ยวคนที่เที่ยวคุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นพัดนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นกับทุกอย่างเลย เจอผีเสื้อก็ถ่ายมา ดูพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วเราก็มาทานอาหารเช้ากันนะคะ จะมีชุดเบรคฟาสต์แล้วก็ข้าวต้มหมูใส่เห็ดหอมค่ะ เราออกจากเขาเขียวแล้วนะคะ ก็ยังจะแวะตรงผาตรอมใจหาขนมกินก่อนค่ะ ลงมาจากเขาใหญ่ก็หาไอติมกินก่อนกลับบ้านนะคะ แล้วก็แวะฟาร์มสตรอเบอรี่ไร่แผ่นดินทอง อยู่ทางขวามือค่ะ มีสวนดอกไม้สวยๆด้วย ไร่แผ่นดินทอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พัดกับพี่เดี่ยวหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ